สวัสดีครับ สาขาสายเทพสายเซียน มื้อนี้เกิดฝา 10 ทิศอีกหนึ่งฝาเนาะ เพราะว่าออกไปหลายคักอีหลีครับเนาะ เดือนนี้เนาะ ทางไทหนานเนาะ ก็เมื่อวานก็ไปใบหนึ่ง มื้อก่อนนี่ก็ไปใบหนึ่ง เอ้ย สองใบ ฝากมื้อก่อนไปอีกก็ไปอีกใบหนึ่ง ให้ว่าก็ตลอดเลยจากวันที่ 1 เลยเดือนนี้เนาะ ไปทางไทหนานหลายครับผม มา เมื่อขายออกไปผมก็เฮ็ดขึ้นไว้อีกทีละใบเนาะ เนาะ นี่สองใบก็ยังเหลือ ทันได้ตัดฝาเนาะ ซื้อมาจากร้านไทยเจริญเปาเฉิน ร้านน้องเย้าเนาะ เพราะว่าผมผ่านไปทางนั้นก็ไปส่งของ ก็เลยผ่านไปทางใดผมก็ต้องแวะเอาอุปกรณ์ทางนั้น ถ้าเมื่อผมขาดเนาะ ระหว่างกับทางเปาเฉินกับทางตาซุน หรือว่าทางไทจงเนาะ เห็นครับผม ขวด 43 จะสั่งคู่เอี่ยวถึงคู่ 6 เปิดแรกผมจะตีพื้นลองทดสอบ คันพื้นขึ้นได้แสดงว่าฝากับลูกเข้ากันได้แล้ว นี่เกิดมื้อนี้วันที่ 10 มีนาเนาะ ขวด 43 ตีพื้นขวดเนาะ พาดหนึ่งเนาะ คันขึ้นได้ดอกหนึ่ง แสดงว่ามันต้องเข้ากันได้แน่นอน เพราะว่าแค่ว่ากะเฮายกยังบ่ทันได้เข้าจังหวะเนาะ ครั้งที่สองเนาะ หลังนี้สุขีเสียจัง ขึ้นตรงลงแล้ว ถ้าตีพื้นเนาะ นั่นเข้ากันได้นะ ระหว่างฝานี่กับลูกชุดนี้ ตาตื้น ฟัดฝาฟัดจานได้เนาะ เนาะ ฝากับฝางาม ฝาเตี้ย เบาบางหนัก บ่ถึงกะขีดดอกมั้ง ผมว่านี่เนาะ กับฝานี่ก็ตะเข็บอีหยังงามเหมือด เพิ่มคลื่นแม่เหล็กได้ครับผมเนาะ น้ำหนึ่งเนาะ เบิ่งการตั้งลูก เพราะว่ากับผมตั้งกล้องไว้ทางหน้า ก็เพื่อก็ย้ำให้เห็นมุมกล้อง การฟัดนี่ส่องแบบใดเนาะ สำหรับเหินฟ้า ฝา 10 ทิศ ฝาหลากหลาย สั่งได้หลายอย่างหลายแนว ฟัดขวาคู่ขวาคี่ได้ ฟัดสี่ซ่องได้เนาะ แล้วความแม่นยำนี่เหนือกว่าทุกอย่าง คันฝาเหล็กก็คือมีนี่ล่ะ ฟัดเป็นฝาสี่ซ่องก็ได้เนาะ ขวาคู่ ขวา 44 55 66 ฟัดแบบขวาตองก็ได้ ก็คือเข้าขวา เวลาเข้าขวาคือเข้าระหว่างทางใดทางหนึ่งเนาะ เหล็ก 3 เมตร ก็มันสิเฮ็ดขวาคู่ไว้ สมมุติว่าขวา 4 4 4 4 เนาะ 6 นี่ ก็เวลาเข้าขวาก็มาตั้งไว้กับมุมนี่หรือมุมหลังนี่ แค่นั้นแหม มันเลยง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลงขวาตองเนาะ ไต้หวันนี่เขาเล่นกันก็คือขวาคี่ตั้งแต่อยู่หม่องเดียว เข้าขวาก็บ่รู้ เดินซ้ายขวาหน้าหลังก็บ่รู้ มันจะอยู่ชนิดนี้หม่องเดียว จุดนี้จุดเดียวเนาะ นับหนึ่งเห็นบ่ ก็วางหันตีพื้นขวาก็อยู่หม่องเก่าแม่ นับหนึ่งก็อยู่หม่องเก่าแม่เนาะ นั่นล่ะก็ทำให้กับคู่ต่อสู้นี่จับทางยากเนาะ เห็นว่าปีเลยดอกดิ้นบ่ไปบัดนี้เนาะ บ่สะบัดคอเนาะ นับหนึ่ง <laughs> ดอกดิ้นขึ้นฮอดพื้นบ่นี่ <laughs> ทั้งๆ ที่ถิ่มลงมันดิ้นนะ <laughs> แม่นว่าเฮาบ่สะบัดกระตุกมันเนาะ นับหนึ่งแล้วสามารถยืนได้ ทดสอบแรงยืนของมันเนาะ เห็นเนาะ ยืนได้หมด แต่ขัวนี่อาจจะยืนยาก คันบ่มีทักษะเนาะ ยืนเอี่ยว แล้วค่อยนับสอง ฟัดเบาก็ได้ อิเดียวก็ได้ ฟัดให้เสียงดังคือระฆังนี่ก็ได้เนาะ ยืนเอี่ยวเนาะ เพราะหยังก็คือกรรมการสองคน นี่ก็คือหางเครื่องคนหนึ่ง แล้วตัดสินให้สูงก็คือคู่หกคู่ห้าเนี่ย อันนี้มาหยังก็คือกินต่ำได้คือเก่า นี่ก็คือการเอกฉันท์ของมันเนาะ ก็บ่แม่นว่าก็เหล็ก 3 เม็ดแล้วก็เบาเหมือนถึง 3 เม็ดเนาะ ก็ทางลบใส่จังซี่ก็เป็น 1 2 3 ทางบวกใส่จังซี่ คันมันแม่นอีหลีนะ แต่มันสิบ่ถึงปานนั้นนะ ความแม่นนะ คันลูกเบาเนาะ มันก็ขึ้นสูงแน่ ขึ้นต่ำแน่คือเก่า มันเลยสั่งบ่ได้ แล้วก็เฮ็ดหยังล่ะเหล็ก เอาใส่เฮ็ดหยัง คันเหล็กสเตทมันถืกต้นยาวเนาะ แม่นคำผมบ่เนาะ ฟังแต่ซื่อโลดเนาะ <laughs> รู้แต่สูงแต่ต่ำ บ่รู้ว่าหน้าขึ้นตัวใด นั่นล่ะก็มันง่ายเนาะ ฟัดเหล็กเขาว่าให้แข้งใส่ เขาให้ยกตรงเนาะ การออกกำลังคอนั่นก็คือการฟัดเหล็กที่แท้จริงเนาะ สิไปแข้งจังใดเนาะ เหล็ก คลื่นแม่เหล็กเนี่ยมันอยู่ของมัน ก็แค่ว่าก็เฮายกขึ้นให้มันถีบ เฮาประคองให้มันจานเที่ยงพอ สิไปแข้งจานอย่างใดฟัดเหล็กเนาะ นั่นล่ะก็คือสอนกันผิดๆ เนาะ ชนิดนั้นน่ะก็ผมบ่ฮอด เขามาถิ่มไว้นี่หลายเนาะ ซุมนั่นน่ะเนาะ นับสองก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขัวเนาะ เพราะว่าก็มันมีท่าของมันเนาะ มีทางเดินของมัน บ่แม่นขี้เดาแนวมื้อนี้เนาะ คันหมู่เจ้าอยากฟัดได้ก็คือเปลี่ยนแปลงท่ายกกับของ แล้วแกะสังเกตคนที่เป็นนั่นเขย่าเนาะ สังเกตแม้แต่การจับลูกตั้ง การท่าเขย่าเนาะ เห็นครับผม ท่ายกเนาะ นับสอง นี่อาจจะบ่ได้เนาะ แต่ก็ได้คือเก่า เพราะว่าก็ขึ้นตรงลงเร็ว ท่าตีพื้นเนาะ คอมันเมื่อกี้เข้าขัวมันสะบัดบัดนี้ บัดนี้ก็สิเซาสะบัด มันก็ยังในอยู่เนาะ คอเฮาก็ยังในอยู่ มันเลยเป็นอืออาอะอยู่เนาะ นั่นล่ะ มันบ่แม่นก็คือฟัดแต่ท่าเก่าเด้ ท่าตีพื้นจังหนึ่ง ท่าเดินหน้าหลังซ้ายขวาจังหนึ่ง ท่าเข้าขัวจังหนึ่งเนาะ นั่นล่ะก็ต้องแยกแยะครับผมเนาะ นับสามก็คือเข้าขัว สิเข้าขัวแบบฟรีคิกส่องหน้าหลังจังซี่ก็ได้ ขัวสี่สามเนาะ ก็คือย้ายห่างออกมา ยกตรงมาเนาะ ยกเบาเนาะ แล้วอยากเขย่าแฮงก็คือหันขัวเข้า ออกตัดกันซ้ายขวาจั่งซี้ แล้วหยับเข้าชิดใกล้บ่ให้ถืกคลื่นแม่เหล็กแฮง มันก็ฝัดแฮงได้ นั่นก็คือทักษะการฝัดเหล็กฝาเหินฟ้า ฝา 10 ทิศ ฝาก็คือหลากหลายเนาะ นับสาม คันเฮาอยากให้มันแม่นเป๊ะ เฮาก็ลึงไว้ซะก่อนเนาะ ผ่อนลมหายใจเนาะ สะบัดคอแล้วค่อยวางเนาะ ก็แม่นเป๊ะเนาะ นิ่งๆ ฝัดเหล็กเนาะ อยากฝัดกลบเกลื่อนให้มันเป็นโซดาก็คือยกแฮง แต่ก็อย่าให้มันแตกเวลาเฮายกเนาะ นับสี่เนาะ ผมบ่ยืนขวบเพราะว่ามันเป็นลูกไสตัน แม่เหล็กติดตายไว้นำตามันเนาะ ก็คลื่นมันอยากนั่นอยู่ อยากกัน ก็อยากแฮงเนาะ พอแต่หวิดพื้นนี่ก็มันมีคลื่นถีบมันเลยเนาะ มันบ่คืออย่างลูกไสโป่งเช็ดกับขัวเนาะ ไสโป่งเช็ดกับขัวซุมนี้ นี่ก็คือ ก็คลื่นมันอยู่ในลูกอมข้างในเนาะ แล้วก็น้ำหนักมันหนักกว่านี้อีกเท่าตัว อันนี้หนักเท่าใด 7G อันนั้นหนักฮอด 9G เนาะ นั่นล่ะความต่างมันมีครับผม การเลือกใช้อาวุธต้องก็แยกแยะเนาะ <laughs> นี่ก็ผมเว้าอย่างชัดเจนซ้ำซอง เพราะว่าก็ผมก็เป็นจริงเนาะ ก็บ่แม่นกะลายเนาะ บ่แม่นรับมาขายเนาะ เฮ็ดเอง ใช้เอง แล้วก็ขายเองเนาะ นับสี่ หนาวจั่งใดคือสิตาย <laughs> ใส่ละ ไม้จิ้มฟันเด้ คาตะเว้าเนาะ นี่ผมรีวิวเด้ ก็บ่ได้เล่นจริงเนาะ เล่นจริงอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้ เขาเรียกว่าปล่อยไก่เนาะ นับสี่ อาจจะสั้นเกิน อาจจะพื้นบ่ได้เนาะ ยาวกว่านี้นิดนึง จะแบบว่าบ่พลาดเลยเนาะ แต่นี่ก็ยังบ่พลาด เพราะว่าฝามันยัง ผมเฮ็ดนี่ก็คือ มันกว้างแม่นบ่ล่ะ แล้วผมเลยเฮ็ดมันเตี้ยเนาะ ฝาความสูงเท่าใดก็มันมีตามสูตรมันอยู่แล้วเนาะ การทำเนาะ นับห้าเนาะ เข้าขวาแล้ว ซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยเนาะ แล้วบัดนี้ก็เพราะว่าเข้าขวาแล้วก็เฮาก็ต้องเอาลูกนอกงุบเข้าเนาะ เพราะว่านับหกนี่ต่อไปนี่ก็คือเฮาต้องเดินโดยบ่ต้องเข้าขวาแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าก็มันเข้าขวาสี่แล้วบัดนี้ก็เฮาสิเอาซ้ายขวาหน้าหลังได้เนี่ย เฮาเลือกเอาเนี่ยเนาะ ก็เลือกเอาซ้ายขวาเนาะ เอานอกงุบเข้าเนาะ แล้วบัดนี้ก็นับหกเนี่ยก็คือเอาในหงายออกแหม นั่นรู้ล่วงหน้าเนาะ <laughs> นี่ฝัดแฮงขึ้นพื้นสาม ฝัดครึ่งฝาขึ้นห้าเนาะ ติ้ว เห็นว่าขึ้นเร็วลงเร็วเกินไปเนาะ ดอกหนึ่งบ่ไปเนาะ ปิ๊กเลยว่าหั่นเนาะ นี่ล่ะกับปัญหา เห็นเนาะ บ่ได้ตัดต่อ เพราะว่าหยังก็คือผมตัดบ่เป็นเนาะ นอกจากว่าล้างคลิปแล้วก็อัดใหม่ แค่นั้นสำหรับผมเนาะ ไม่มีคำว่าตัดต่อ พลาดก็คือเห็นนำกันเนาะ นับห้า เนาะ เห็นบ่ นับหกก็คือหงายหก โอ้ย ตั้งหก หันเข้าในเนาะ เห็นบ่เนาะ มันสิส่องกลับกันจั่งซี้ตลอด สำหรับกะเหินฟ้าฝา 10 ทิศ แล้วก็ยก 90 องศากลางจานตลอด ความแม่นมี ห่างคนเล่นลีลาก็คือจั่งซี้ก็ได้เนาะ เพราะว่ากะความกว้างความยาวของแม่เหล็กนี่มันสอดพี้ปั๊บเนาะ คลื่นแม่เหล็กจากพี้ถึงพี้ปั๊บ สิเข้าขั้วทางพี้ก็ได้ ทางพี้ก็ได้ แต่ก็อยากให้ ก็คือก็หลงซื่อๆ ก็คืออยู่แต่จุดเก่านี่ ก็เข้าขั้วบ่ หรือว่าก็ยืนบ่ ให้คนปวดหัวเนาะ สิแทงตัวใดเนาะ เพราะฉะนั้นเหล็กเขาเลยแทงกลับ เพราะว่าความเป็นไปได้มันมีหลายทิศทาง มันบ่คือโซดา <laughs> กับรีโมทเนาะ ความเป็นไปได้เนี่ยมีแค่สองทางเนาะ สามทางรีโมทเนาะ หนึ่งก็บ่กดก็ยืนเนาะ สองกดไปก็คือ ก็ทางสูงกับทางต่ำ ฉะนั้นเลือกเอา เพราะฉะนั้นก็ต่ำเอี่ยวเต็งหก ต่ำสองเต็งห้าเนาะ แล้วก็เจาะเบ้าตายืนแหม ไปบ่รอดนั่นเด้เนาะ แม่นครับผมบ่ เหมือนเมียง แม่นสิถีบซอยคลื่นแม่เหล็กบินซอยก็คือเก่า บินไปไส กับเพิ่นบินมาถนัดแล้ว ก็เพราะว่าสายตาจ้องอยู่ นั่นก็ปวดหัวทันทีเนาะ <laughs> คล่องบ่ เหมือนเมียงเนาะ <laughs> นับหกเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้วเนาะ ยังไม่มีเจ้าของครับผมเนาะ สามก้อน <laughs> แล้วก็ยืนหกโชว์เปิดหนึ่งเนาะ แล้วจะได้ลงคลิปเนาะ ให้ชาวโลกออนไลน์ชมเนาะ ก็ผู้ใดมักก็สิได้ทักมาแถมโซดาตานิ่ม หรือว่าโซดาใสโป่งด้วงสวรรค์หนึ่งชุดทันที ถ้าซื้อเหล็กฝาหรือเหล็กจานเนาะ ผ่านครับผมเนาะ ก็เพราะว่ากับผมกับเวลายาวแล้วผมเลยฟ้าวเนาะ เห็นหมีเนาะ ฝานี่ก็คือเบาบางครับผม ก็เฮ็ดจากเฮ็ดแรกๆ ก็ขี้ร้าย ก็สะเปะสะปะ ต่อมาเนี่ยก็งามปานนางสาวไทยเด้อ ลักษณะการตัด ลักษณะการวางแม่เหล็ก ลักษณะการกระทำให้เนียนเนาะ นั่นล่ะก็คือฝีมือคนทำดุทำบ่อย มันก็เลยได้ออกมาผลงานก็เลยดีเนาะ ผ่าน